สวัสดีครับ สวัสดีพ.ศ. 2564 นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มาอัปเดตครับ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็จะมีดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวใหญ่ ที่จะย้ายราศีในช่วงกุมภาและก็มีนาคม มาดูอันดับแรกครับ 23 กุมภานี้ แล้วก็ 24 กุมภานี้จะมีดาวสำคัญ นะครับ จริงๆทุกดาวก็สำคัญหมดในทางโหราศาสตร์เนาะนะครับ อย่างแรกเลยอัปเดตนะครับ 23 กุมภานี้นะครับ ดาวศุกร์พระศุกร์ตัวนี้นะครับ จะยกเข้าราศีกุม แล้วก็ 24 กุมภานะครับ อีกวันหนึ่งพระอังคาร ยกเข้าราศีพฤษภ นะครับ ติดติดกันเลย แล้วก็ในช่วงวันที่ 9 มีนา พระพุธนะครับ พระพุธจะยกเข้าราศีกุมอีก พระพุธนี่จะเดินเร็วนะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยพระพุธจะย้ายถึง 2 ครั้ง นะครับ ก็คือในช่วงวันที่ 9 มีนาแล้วก็ในช่วงวันที่ 26 มีนาคมก็ย้ายเข้าราศีมีนด้วย นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ จะมี ดาวอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 14 มีนาคม พระอาทิตย์ย้าย 17 มีนาพระเกศย้ายอีกเข้าราศีตุล นะครับ วันที่ 19 มีนาพระศุกร์นะครับ เดินอีกรอบหนึ่งเข้าราศีมีน นะครับ แล้วก็ 26 มีนาพระพุธย้าย แล้วก็ 29 มีนาพระพฤหัสย้าย เข้าราศีกุมนี่นะครับ 12 ราศี เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ดาว ย้ายตั้งนะครับ กี่ดวงครับ 6 ดาว ย้ายพร้อมเพรียงกันในเดือนมีนาคม เพราะนั้นผมจะรวบเลยนะครับ 12 ราศีในช่วงกุมภาและก็เข้าเดือนมีนานี่ ราศีไหนจะเฮง ราศีไหนจะปัง ราศีไหนจะโดน ราศีไหนจะเจ็บนะครับ ต้องระวังกันยังไงและต้องเสริมกันยังไง เดี๋ยวมาไล่กันไปก่อนนะครับ ไล่ไปก่อนว่า นะครับราศีที่ ดีก่อนนะครับราศีที่ดีในช่วงดาวย้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าราศีดีและต้องรับดาวเนี่ยได้แก่ราศีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับผม ราศีที่ ผมให้เป็นประธานในการรับดาวย้าย ถือว่าเป็นราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยดาวย้ายทับตัวเองแล้วก็ผ่าน เข้ามาถึงเรื่องพบกระเป๋าตังค์การเงินนะครับกระดุมพระ ของชาวราศีกุมเพราะนั้นถือว่าเป็นราศีแรกแล้วกันนะครับที่ เป็นประธานของการรับดาวย้ายราศีครั้งนี้เอาพระศุกร์ก่อน นะครับพระศุกร์ยกเข้ามานี่ชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้าง นะครับถือว่า ศุกร์จรทับลักษณ์เนี่ยนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งก่อนที่จะเป็นมหาอุดนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยงามเลย ตำแหน่งนี้ดาวศุกร์ก็สว่างมีพลังมีอำนาจศุกร์ของชาวราศีกุมนะครับมันจะพบอะไรครับตนุกดุมพระสัจจะพันธุ พันธุบวกสุภะ ทับลัคนานะครับพันธุก็คือครอบครัวความมั่นคงสุภะก็คือความคิดไอเดียนะครับความสว่างหรืออยากจะประกาศ ข่าวดีข่าวมงคล นะครับศุกร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะเพราะนั้นชาวราศีกุมนี่อาจจะประกาศ สายฟ้าฟาดสายฟ้าแลบเลยในเรื่องความรัก จะแจกการ์ดแต่งงแต่งงานในเวลานี้นี่ชาวศุกร์นะครับชาวราศีกุมดาวศุกร์ทับเนี่ยเด่นมากนะครับบวกกับดาวพฤหัสจะทับในช่วงปลายเดือนมีนานะครับวันที่29มีนาคมพฤหัสทับลัคนานี่ก็ถือว่าเป็นดาวของการมั่นคงมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแถมนะครับพฤหัสเป็นเรื่องเงินเป็นเรื่องลาภผลนี่นะครับใครที่โสดใครที่ดูใจกันอยู่ ชาวราศีกุมช่วงนี้เด่นมากเด่นจริงๆนะครับเพราะนั้นเป็นจังหวะดีที่คุณจะประกาศให้ชาว โลกรู้เลยว่าคุณกับเขาคบกันแล้วก็พร้อมจะจับมือ นะครับร่วมทางกันไปนี่เป็นจังหวะที่ดาวศุกร์จรเข้ามาแถมไม่พอครับ พระเกตนะครับพระเกตยังมากระตุ้นดาวศุกร์อีกนะปุบปับนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังรอข่าวดีเรื่องบุตรบริวารนะครับก็โดดเด่นเพราะว่าเกตทำมุมตรีโกณเข้ามาถึง ชาวราศีกุมด้วยนี่ครับแต่งงานปุ๊บท้องปั๊บนี่เกิดขึ้นได้เลยสำหรับชาวราศีกุมนะครับ หลังจากนั้นครับ มี พระอาทิตย์พระพุธย้ายเข้ามาพันธุอีกตนุกดุมพระสาชาพันธุปุตตะตนุกดุมพระสาชาพันธุปุตตะนะครับพุธเองเจ้าเรือนปุตตะในช่วงก่อนวันที่ นะครับก่อนวันที่26มีนานี่ปุตตะก็ทับดวงชะตาด้วยเป็นไงครับโอ้โห บอกเลยว่า จังหวะนี้สายฟ้า แลบแป๊บแป๊บนี่นะครับ The Fast เลยเข้ามาในช่วงมั่นคงความรักนะครับโอ้โหเด่นมากสำหรับชาวราศีกุม ใน period นี้เลยใน timing มีนาคมนะครับมาดูไพ่ครับมาดูไพ่ สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่ายังไงบ้าง ในนี้ผมจะไม่พูดถึงดาว ที่เป็นดาวรายปีนะครับดาวเสาร์ดาว ราหูมฤตยูเองก็ตามเรายังไม่พูดถึงนะครับเราพูดถึงดาวที่มันย้าย ในช่วงกุมภาและก็มีนาเท่านั้นนะครับ สำหรับดวงเดิมก็สัมพันธ์ ในตอนนี้นะครับเรายังไม่มีดวงเดิมของชาวราศีกุมมาพูดถึงแต่เราพูดถึงดาวจรย้ายเข้าไปสัมพันธ์นะครับในเวลานี้ ว่ายังไงบ้างมาดูนะครับโอ้โหเป็นไงครับเราพูดกันถึง นะครับการแต่งแบบสายฟ้า แลบแป๊บแป๊บ The Fast มาเนี่ยเกิดขึ้นนะครับนี่ฮะรีบด้วยนะครับช้าไม่ได้นะครับนะมีแต่เรื่องนี้นะครับไพ่ขึ้นมาเลยเป็นการ เดินทางเพื่อตัดสินใจความมีครอบครัวทั้งไพ่เองทั้งดาวเองก็ขึ้นมาสัมพันธ์ในเรื่องนี้สำหรับชาวราศีกุมยินดีด้วยครับนะสำหรับชาวราศีกุมที่กำลังตัดสินใจดูใจกันในเวลานี้นะคุณเตรียมเลยทำการ์ดทำเลยรอไว้ได้เลยโดดเด่นมากในเรื่องนี้สำหรับชาวราศีกุมจุดที่ต้องระวังนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือ นะโอ้โหก็ถือว่าเป็นเรื่องของการใช้เงิน นะครับสนุกสนานเลยดาวพุธเองนะครับเข้ามาอีกในช่วงปลายเดือนมีนานะครับก็มีการเรื่องของการใช้เงินสนุกสนาน สิ่งที่ต้องระวังจริงๆเอาไม่เอามาใส่ก็คือดาวเสาร์เป็นภพพินาศก็ถือว่าเรื่องของญาติผู้ใหญ่แล้วกันผมเตือนสุขภาพญาติผู้ใหญ่เรื่องนี้ให้ระวังสำหรับชาวราศีกุมนะครับยินดีด้วยสำหรับชาวราศีกุมที่กำลังดูใจกันอยู่มาเนิ่นนานถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วนะครับก็ถ้าเกิดอยากได้ลงได้ฤกษ์มงคลนะครับก็ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้สำหรับชาวราศีกุมนะครับสำหรับชาวราศีต่อไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นราศีอะไรสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้